สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไร นะคะ วันนี้นะคะอาจารย์แม่นะคะมีพิกการ์ดมาให้ทุกคนได้อธิษฐานจิตเม้นเลือกกันเข้ามานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอยากบอกอะไร ให้ทุกคนนะคะอธิษฐานจิตกันเลย ไพ่นะคะ คลิปนี้เนี่ยถ้าไปขึ้นที่หน้าฟีดของใครนะคะหรือ ใครก็ตามที่เห็นไม่ว่าวันไหนก็ตามที่เข้ามาเห็นในคลิปนี้นะคะก็ ถือว่านะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสื่อจิตนะคะ สื่อใจนะคะทำนายนะคะให้กับทุกท่านนะคะผ่านจิตสัมผัสนะคะทุกคนนะคะเลือกกันได้เลยเม้นเลือกกันเข้ามานะคะมีกองที่1กองที่2กองที่3อธิษฐานจิตเม้นเลือกกันเข้ามาก่อนที่อาจารย์แม่จะเฉลยนะคะฝากกดติดตามกดแชร์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้อาจารย์แม่ด้วยนะคะ เรามาดูซิกองที่1นะคะ องค์ปู่พรหมนารายณ์ดูซิว่าท่านอยากจะบอกอะไรเนาะ ท่านจะมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะ จะมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะจะมีเรื่องดีๆนะคะจะมีความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะแล้วก็การเรียนการศึกษาครอบครัวนะคะอยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขนะคะแล้วก็คนที่โสดอยู่ก็อาจจะได้เจอคนรักนะคะหรือเจอคนถูกใจแต่ว่าไพ่บอกว่าก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะในเรื่องของความรับผิดชอบนะคะที่คุณกำลังได้รับมอบหมายอยู่เนี่ยก็ให้ ระมัดระวังนะคะขอให้ ทำหน้าที่ให้ดีนะคะจะได้ไม่เกิดปัญหากับท่านได้ในอนาคตขอให้ทำหน้าที่ทำความรับผิดชอบให้ดีเช่นหน้าที่การงานการเรียนนะคะหรือการดูแลครอบครัวนะคะ กองที่1ผ่านพ้นไปเรามาดูกองที่2กันค่ะ เทวดานะคะซึ่งเป็นเทวดาประจำตัวอยากบอกว่าอะไรท่านมีแนวโน้มนะคะคนที่กำลังลงทุนทำธุรกิจอยู่นะคะให้ระมัดระวังอย่าใจร้อนเกินไปตรวจเช็คนะคะแล้วก็ เรื่องของข้อมูลอะไรต่างๆข่าวสารอะไรในเรื่องของธุรกิจต่างๆขอให้รัดกุมขอให้ทำให้ดีตรวจเช็คตรวจสอบตรวจทานนะคะแล้วก็การลงทุนนะคะลงทุนได้จะได้ผลแต่ว่าเน้นนะคะระมัดระวังด้วยนะคะแล้วก็จะมีผู้ใหญ่นะคะส่งเสริมด้วยมีลักษณะว่าส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของการลงทุนของคุณนะคะ มาดูกองที่3การไพ่นะคะอยากบอกอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นองค์ท้าวเทพพระพรหมบอกว่า ท่านนะคะจะได้เริ่มต้นธุรกิจได้เริ่มต้นงานใหม่ใครที่ตกงานว่างงานมีเกณฑ์จะได้งานใครที่นะคะตอนนี้เป็นทุกข์อยู่นะคะก็เคราะห์กำลังจะหมดไปนะ